ค่ะส่งท้ายในวันนี้นะคะกับการสนับสนุนค่ะให้พี่น้องประชาชนนะคะได้ออกกำลังกายห่างไกลจากยาเสพติดค่ะโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานะคะทำ MOU ค่ะร่วมกับ หก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะในการที่จะจัดกิจกรรมค่ะสืบสานนะคะสานสัมพันธ์หุบเขาลำพญาค่ะ วันนี้ค่ะห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาชั้นหนึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลานายมุกตามัทธานายกอบจยะลาค่ะจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างอบจยะลาและเทศบาลตำบลลำใหม่อบตลำใหม่อบตลำพระยาอบตพระร่อนและอบตลิดลค่ะในการจัดมหกรรมกีฬาสานสัมพันธ์เด็กเยาวชนและประชาชนอบจยะลาคัพ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สานสัมพันธ์หุบเขาลำพญาเพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการดำเนินการบริหารจัดการชุมชนและสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดความสงบสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนเป็นแบบอย่างค่ะในการกระตุ้นให้เยาวชนและประชาชนในพื้นที่หันมาใส่ใจสุขภาพห่างไกลจากยาเสพติดอีกทั้งค่ะเป็นการสร้างความสมานฉันท์สามัคคีสร้างเครือข่ายองค์กรภาครัฐเอกชนและประชาสังคมรวมทั้งค่ะใช้กิจกรรมดังกล่าวเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวชุมชนลำพญาและภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดยะลาต่อไปค่ะ